สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยมัดรวมนะคะ พี่พี่จ๋ารวมทั้ง4นอย ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปของวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ แอดให้เด่นไปที่ 9 2 7 นะคะ เน้นไปที่ 9 วิ่งรูดไปที่ 9 นะคะ มาดูผลที่ออกกัน ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ 4 7 9 นะคะ อ่ะวิ่งรูดที่ 9 มาเนาะแต่ว่าตัวจับคู่แอดหลุดนะคะ เด่น 9 เด่น 7 มานะคะ ล่าง 35 แอดหลุดไปในรอบพิเศษนะคะ 613 613 แอดหลุดไปเนาะล่าง 43 แอดหลุดไปเช่นกันนะคะสำหรับในรอบปกตินะคะ 686 ล่าง 93 93 มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับในรอบนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ในรอบ VIP 455 ล่าง 17 เด่นที่ 7 วิ่งรูดที่ 7 แอดให้ไป 71 มาในตัวกลับดูเสียดายมากเลย ไปเน้นที่ 70 นะคะ พี่ๆจ๋าโอ้ก็ยังโอเคนะยังมา 6 คู่มายังมา2นอยอยู่นะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดนะคะ ก็ขอให้มาแบบนี้ทุกๆวันเด้อเนาะ จะได้มีค่ากับข้าวกับปลากันนะคะ แอดก็พยายามทำเต็มที่แล้ว เข้าบ้างหลุดบ้างก็อย่าว่ากันนะ แต่ว่ายังเข้าต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะพี่ๆจ๋า มาตามกันต่อของวันที่ 5 นะคะ ใครเข้ามารับชมใหม่แล้วแอดฝากเป็นกำลังแรงใจให้จัดด้วยนะคะ ฝากรับชมคลิปแอดให้จบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ มา ของวันที่ 5 เด่น 0 เด่น 2 แล้วก็เด่น 5ค่ะ หรือใครจะจับชุดวินนะคะ อ่ะวิ่งรูดแอดเน้นไปที่ 0 นะ แอดเน้นไปที่ 0 นะคะสำหรับ 0 ตัวที่แอดจะคู่ให้ก็จะมี 02 05 27 28 25 58อ่ะมาดูกันตัวที่แอดเน้นทีนี้ ตัวที่แอดในเด่นที่0นะคะเน้นในเด่นที่0ก็คือ02นะ ส่วน2นะคะแอดเน้นไปที่28แล้วก็ ส่วน5เน้นไปที่52นะคะ25ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ